ขายเครื่องตัดสติกเกอร์คูโกทีเนสมอเตอร์ระบบ AC มาตรฐานนำเข้าจากอเมริการุ่นใหม่ล่าสุดเป็นเครื่องตัดสติกเกอร์ความเร็วสูงสัญญาลบกวนต่ำทันสมัยที่สุดสามารถใช้กับ Windows XP, Windows Vista, Windows 7, Windows 8และ Windows 8 1ทํางทำงานเงียบกว่าสำหรับเครื่องราคาเบาๆเ,เครื่องใช้งานได้ดีตัดงานละเอียดได้แม่นยำความเร็วสูง ด้วยคุณภาพบอร์ดเวอร์ชัน USB 2 0 3.0หน้าจอเป็นระบบสัมผัสสีสันรูปทรงสวยหรูคร้ายกับเครื่องมิมากิใช้ได้ทั้ง PC และโน้ตบุ๊กสามารถตัดผ่านโปรแกร,รมอีลารคาร์อดออตโตแคหรือโปรแกร,รมอ r t c ั t สั่งตัดจากคอมพิวเตอร์ใช้งานง่ายเหมือนเครื่องพิมพ์พิมเตอร์พร้อมสาย USB รองรับคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่และโน้ตบุ๊กออกแบบพร้อมสั่งตัดด้วยโปรแกร,รมได้ทันทีโดยไม่ต้องผ่านโปรแกร,รมสั่งตัด อีกทีให้ยุ่งยากอีกต่อไปแถมฟรีขาตั้งเหล็กพร้อมหัวจับใบมีดรุ่นใหม่เป็นแม่เหล็กและไม่ต้องไปตั้งค่าใบามีดให้ยุ่งยากอีกต่อไปและแถมใบมีดตัดสติกเกอร์ให้อีกสามใบแถมหัวปากกาสำหรับงานเขียนล,ลายเส้นใส่สติกเกอร์แบบเป็นม้วนได้ด่วนสั่งซื้อตอนนี้ได้ราคาโปรโมชั่นถูกที่สุดหน้ากว้างเมตรสามสิบราคาเพียงสองหมื่นแปดพันบาทสนใจโทรศูนย์แปดหกเก้าแปดสองสามเจ็ดศูนย์สองศูนย์แป 02หรือ085 359 0250 085 359 0250ด่วนสำหรับท่านที่ต้องการที่จะเปิดร้านตัดสติกเกอร์แล้วยังตัดสติกเกอร์ไม่เป็นทางเรามีวิดีโอสื่อการสอนการใช้งานโปรแกรมคารดอรอีลาสแถมให้ลูกค้าสามารถเรียนได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องปเปลี่ยนเพิ่มเติมประหยัดค่าใช้จ,จ่ายและทางเราแถมลายสติกเกอร์ให้อีก2 0,000่นกว่าลายเพื่อลูกค้าสามารถจะดึงลายมาใช้งานได้ทันทีประหยัดเวลาและที่สำคัญบริการหลังการขายเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับลูกค้าทุกทท่านงานของท่านติดปัญหาเมื่อไหร่ทางเราก็สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาให้ท่านด้วยโปรแกรมควบคุมคอมระยะไกลให้กับลูกค้าทุกท่านได้ทันทีสนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร0869823702 0853590250ด่วนขายเครื่องตัดสติกเกอร์เหมาะสำหรับงานสติกเกอร์ติดรถสติ๊กเกอร์ติดหน้าร้านโลโก้รูปภาพป้ายโฆษณาป้ายต่างๆตู้ไฟกรองไฟแกะลายกระจกเขียนผ้ากรอบรูปงานพรอ็อพป้ายทะเบียนเล็ก เป็นต้นเครื่องตัดสติกเกอร์คูโก้นำเข้าจากประเทศจีนการอ่านไฟล์งานรวดเร็ว3าม0 0บิตซึ่งเร็วกว่าเครื่องตัดอื่นๆโดยทั่วไป9,600บิตต้านสั่งตัดงานด้วยโปรแกรมคอร์ดอร์ปลั๊กอินและอาร์ตทัชใบมีดมาตรฐานมิมาก,กิหน้าจอทัชสกรีนและสามารถใช้ s อ card ดได้การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ด้วย s e r i a l p o r t และ USB มีขาตั้งและฐานรองสติกเกอร์มวนใช้งานง่ายเสียงเบาตัดงานที่มีรายละเอียดเยอะ หรือมีขนาดใหญ่ได้อย่างต่อเนื่องโดยเครื่องไม่หยุดอ่านแรงกด0ถึง1,000กรัมความเร็วในการตัดงาน500มิลและไม่จำกัดความยาวในการตัดขนาดเมตร30 พิเศษ28,000บาทเครื่องตัดสติเกอร์ของเราเป็นเครื่องมาตรฐานมีขาตั้งและฐานรองสติเกกอร์มว้วนชุดใบมีดตัดหัวเขียนสายต่อพ่วงซีเรียลและ USB สายไฟแผ่นไดเวอร์และคู่มือตัวเครื่องมีสีสันสดใสน่าใช้สนใจโทร086 982 3702รดวน